จากเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในขณะนี้ ในนามของกรมสอบสวนคดีพิเศษกระทรวงยุติธรรม ในฐานะกระผมทำหน้าที่เป็น เลขานุการคณะกรรมการคดีพิเศษ ใครขอถือโอกาสนี้กราบเรียนข้อเท็จจริงบางประการครับ คณะกรรมการคดีพิเศษได้มีมติให้การกระทำความผิด ซึ่งเกี่ยวข้องกับกรณี 4 กรณีดังต่อไปนี้เป็นคดีพิเศษ ที่ต้องทำการสอบสวนตามกฎหมายว่าด้วยการสอบสวนคดีพิเศษ คือ 1. การกระทำเกี่ยวกับการก่อการร้าย 2. การกระทำที่เกี่ยวกับการขู่บังคับรัฐบาล 3. การกระทำที่เป็นการประทุษร้ายต่อประชาชน และเจ้าหน้าที่รัฐ และประการที่ 4 การกระทำต่ออาวุธยุทธภัณฑ์ของทางราชการ เมื่อ คณะกรรมการคดีพิเศษได้มีมติให้เป็นคดีพิเศษแล้ว คดีทั้งหมดเหล่านี้ก็โอนมาอยู่ในความรับผิดชอบ ของการสอบสวนคดีพิเศษ ซึ่งมีกรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นหน่วยงานกลางที่รับผิดชอบ และมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำนักงานข่าวกรอง สำนักงานสภาความมั่นคง และหน่วยงานอื่นๆอีกรวม 12 หน่วยงานเข้ามาร่วมกันรับผิดชอบในคดีนี้ แม้จะได้มีมติเป็นคดีพิเศษแล้ว เหตุการณ์ความไม่สงบก็ยังมีต่อเนื่อง ทั้งที่ก่อนหน้านี้มีการวางระเบิดในสถานที่ต่างๆถึง 45 ครั้ง แล้วก็ยังมีเหตุการณ์ต่อเนื่องมาอีก ไม่ว่าจะเป็นการวางระเบิด เสาไฟฟ้าส่งสัญญาณแรงสูง ดังที่ทราบกันนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องมาจนการยิง จรวด RPG เข้าใส่คลังเก็บน้ำมัน และต่อมาเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีเหตุการณ์รุนแรงด้วยการใช้ระเบิดทำลายสถานที่ แล้วก็มีประชาชนได้รับอันตรายจำนวนมาก ในบริเวณถนนสีลมดังที่ทราบกัน เหตุการณ์ที่ต่อเนื่องมาตลอดเนี่ยเข้าลักษณะของการกระทำความผิดที่เป็นการก่อการร้าย ในบ้านเมืองขณะนี้ ในนามของกรมสอบสวนคดีพิเศษและหน่วยงานที่ร่วมบูรณาการทำงาน ขอประณามการกระทำของผู้ที่อยู่เบื้องหลังและมีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายครั้งนี้ และขอเตือนว่าการกระทำดังกล่าวมีโทษตามกฎหมายอย่างรุนแรงถึงขั้นประหารชีวิต ขอให้ยุติการกระทำความรุนแรงดังกล่าวต่อผู้บริสุทธิ์ และถือโอกาสนี้ขอเรียนว่า ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้อง กับบริเวณที่เกิดเหตุต่างๆควรจะหลีกเลี่ยง ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องโดยเฉพาะการชุมนุมขณะนี้ซึ่งตามกฎหมายของบ้านเมืองขณะนี้ถือเป็นการชุมนุมที่ผิดกฎหมายครับ อีกส่วนหนึ่งที่กรมสอบสวนคดีพิเศษขอเรียนเพิ่มเติมก็คือ เมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุม ผู้ที่ ได้ออกหมายจับนะครับศาลได้ออกหมายจับไว้เป็น1 ใน 24 คน ของเหตุการณ์การชุมนุมครั้งนี้ คือนายเมธีดังที่เป็นข่าว เนื่องจากความผิดของนายเมธีเกี่ยวข้องกับความผิดหลายเรื่อง และเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการ ใช้อาวุธยุทโธภัณฑ์ของทางราชการ ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษมีความจำเป็นต้องเข้าทำหน้าที่ในฐานะเป็นคดีพิเศษดังกล่าวมาแล้วด้วย กระผมเองได้ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ ทำการซักถามปากคำของนายเมธีด้วยตนเอง นายเมธีได้ให้การในส่วนที่เป็นสาระสำคัญหลายประการ ประการแรกได้ยอมรับ ว่าเกี่ยวข้อง กับ เหตุการณ์ความไม่สงบในวันที่ 10 โดย ร่วมเป็นแนวหน้าของการ เรียกร้องประชาธิปไตยในครั้งนี้ แล้วก็มีการประทะกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายรัฐที่จะขอคืนพื้นที่ บริเวณหน้า โรงเรียนสตรีวิทย์ นะครับ ผลจากการประทะทาง กลุ่มของนายเมธีได้ ยึดเอาอาวุธยุทโธภัณฑ์ของทางราชการไปจำนวนหนึ่ง และตัวนายเมธีเองก็ได้นำเอาอาวุธร้ายแรง จำนวนหนึ่งนะครับไปด้วย เป็นปืนกลมือ นะครับของทางราชการ แล้วก็ได้นำไปแจกจ่ายให้กับบุคคลอื่นหลายคน ตัวเองก็ได้เก็บไว้ด้วยนะครับ ซึ่งต่อมาก็ปฏิเสธว่า ก็ให้คนอื่นไปหมด แต่ในความเป็นจริงจากการ ตรวจค้น รถยนต์ซึ่งนายเมธีขับอยู่เมื่อวานนี้ตอนเช้านะครับแล้วก็ ค้นพบอาวุธปืนกลมือร้ายแรงของทางราชการดังกล่าวด้วย นะครับ ก็เป็นส่วนสำคัญที่ได้ยอมรับว่า อาวุธร้ายแรงของทางราชการนั้นได้มีการยึดไปจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารแล้วก็นำไป ไว้เพื่อใช้ต่อสู้ ในโอกาสต่อไป อีกส่วนหนึ่ง ได้ยอมรับในข้อเท็จจริงว่า ในการ ที่มีการประทะกันยังที่เกิดเหตุนั้น ได้มี การใช้อาวุธร้ายแรง นะครับจาก ฝ่ายของนายเมธีนะครับ ในการ ยิงเข้าใส่ กลุ่มทหารที่เข้าขอคืนพื้นที่ อีกด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังได้ยอมรับในข้อเท็จจริงว่าเมื่อย้าย การชุมนุมมาที่สี่แยกราชประสงค์แล้วก็มีการประชุมปรึกษาหารือเพื่อวางแนวทางกันทุกวัน นะครับณสถานที่ซึ่งยังไม่ขอเปิดเผย อันนี้ก็เป็นส่วนข้อเท็จจริงที่ นายเมธีได้ ให้ปากคำกับตัวกับผมเองซึ่งก็เป็นประโยชน์กับรูปคดี และ ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะได้ดำเนินการ ในการสืบสวนสอบสวนคดี